เด็กชายตัวเล็กต้องแบกน้องสาวเดินตามหาพ่อกลางสายฝน เสียงเพลงปลุกใจที่เขาร้องกลับทำให้เศรษฐีร่ำไห้ไม่หยุด แต่แล้วความจริงที่ถูกซ่อนเร้นก็ปรากฏ เมื่อมีชายแปลกหน้าประกาศว่าเด็กคนนี้คือเลือดเนื้อของเขา ใครกันแน่คือพ่อที่แท้จริง และความลับที่ถูกปิดบังมานานจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาลหรือไม่ เด็กชายเดินเท้าเปล่า ไหล่เล็กสั่นไหวเพราะต้องแบกน้องสาวไว้บนหลัง แสงแดดยามบ่ายร้อนจัด พื้นดินแตกร้าวจนฝุ่นลอยคลุ้งทุกย่างก้าว เสียงลมพัดคร่ำครวญ ต้นไม้ริมทางแห้งกรอบเหมือนจะร้องให้ตาม ท้องเด็กชายหิวโหย แต่ริมฝีปากยังฮัมเพลงเก่าเพลงที่แม่เคยร้องให้ฟัง เสียงใสปนสั่นไหว ว่าไปถึงลานกว้างหน้าบ้านเศรษฐีผู้มั่งคั่ง เศรษฐีกำลังนั่งจิบชา แต่ทันทีที่ได้ยินทำนองเสียงสะอื้นก็พลันดังขึ้นจากอก น้ำตาเอ่อคลอ เพราะเนื้อเพลงนั้นคือเพลงที่ภรรยาเก่าชอบร้องก่อนหายสาบสูญ ดวงตาเศรษฐีเบิกกว้าง เมื่อเด็กชายหันหน้ามาใบหน้าช่างคล้ายกับใครบางคนในความทรงจำ หัวใจเขาเต้นแรง มือสั่นจนแก้วชาร่วงแตกกระจายบนพื้นหินอ่อน หญิงสาวในบ้านรีบวิ่งออกมา สายตาประสานกับเด็กชายร่างกายแข็งทื่อราวถูกตรึง เธอยกมือขึ้นปิดปาก เพราะใบหน้าของเด็กชายเหมือนภาพในฝันที่ตามหามานาน อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงทุกอย่างเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นดังในอก เศรษฐีลุกพรวด เหงื่อไหลเย็นท่ามกลางบรรยากาศร้อนระอุ ดวงตาเขาแดงก่ำ ไม่แน่ใจว่ากำลังยืนอยู่ในความจริงหรือฝันร้ายที่สั่นสะเทือนวิญญาณ เด็กชายน้ำเสียงสั่นเครือ ร้องเรียกหาพ่อที่ไม่เคยเห็นหน้า และทันใดนั้นเอง สายลมแรงพัดกระแทกประตูไม้ดังสนั่นราวกับฟ้าจะประกาศความจริงที่ซ่อนอยู่ เศรษฐีสะดุ้งสุดตัว เสียงประตูที่กระแทกดังก้องสะเทือนหัวใจ เหมือนเสียงเตือนจากโชคชะตา ที่บังคับให้เขาต้องเผชิญกับความจริงที่หนีมาตลอด เด็กชายยืนกอดน้องแน่น ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกัน ริมฝีปากยังคงสั่น เหมือนพยายามกลั้นน้ำตาที่กำลังจะไหล หญิงสาวคุกเข่าลงตรงหน้า มือสั่นระริกเอื้อมไปลูบแก้มเด็กชาย ผิวที่แห้งกร้านจากการเดินทางยาวนาน บาดลึกเข้าไปในหัวใจของเธอ ลูกใช่เจ้าหรือไม่ เสียงเธอเบาราวกับสายลมแต่ทุกถ้อยคำกลับหนักหน่วง เด็กชายชะงัก หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอก เศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวเหมือนถูกพันธนาการด้วยความหวาดหวั่น ดวงตาเขาจับจ้องไปที่เด็กชาย และภาพความทรงจำเก่าๆก็พรั่งพรูเข้ามา เขาเห็นภาพภรรยาที่เคยสูญหาย เห็นเสียงหัวเราะของหญิงสาวที่เคยรัก และเห็นใบหน้าเล็กๆที่เขาไม่เคยรู้จัก แต่กลับมีเลือดเนื้อของเขาเองไหลเวียนอยู่ เสียงหัวใจเต้นดังในอก ดังก้องจนบดบังเสียงรอบตัว เศรษฐีแทบหายใจไม่ออก เมื่อความจริงตรงหน้าเริ่มเชื่อมโยงกับความลับที่ถูกปิดบัง เด็กชายยกเสียงร้องเพลงอีกครั้ง เสียงสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เนื้อร้องนั้นแทงทะลุจิตใจเศรษฐี เหมือนกุญแจที่ไขประตูความทรงจำที่ถูกปิดตาย น้ำตาเขาไหลพราก ไหลลงเปื้อนแก้มโดยไม่อาจห้ามได้ มือสั่นเอื้อมออกไป เหมือนอยากสัมผัสลูกที่ไม่เคยโอบกอด หญิงสาวหันไปมองเศรษฐี สายตาเธอเต็มไปด้วยทั้งความโกรธและความคิดถึง ริมฝีปากเม้มแน่น เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างที่กดทับไว้ในใจมานาน อากาศรอบกายเริ่มอึดอัด ความเงียบถามเข้ามา เสียงนาฬิกาในบ้านดังติ๊กตอกกระชัดเจน แต่ละวินาทีเหมือนคมมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของทุกคน เด็กสาวที่อยู่บนหลังพี่ชายเริ่มร้องไห้ เสียงร้องนั้นดังสะท้อนทั่วลานบ้าน เศรษฐีตัวสั่น มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือจนเลือดซึม หญิงสาวสะอื้น เอื้อมโอบกอดเด็กทั้งสองแน่น หัวใจของเธอแตกสลายและเต็มไปด้วยความรักในเวลาเดียวกัน และในวินาทีนั้นเอง เสียงสายฟ้าผ่าก็ดังสนั่นกลางท้องฟ้า แสงวาวสว่างฉับพลัน สาดส่องให้เห็นใบหน้าทุกคนชัดเจนราวกับโชคชะตาเปิดโปงความลับที่ซ่อนเร้น เศรษฐีถอยหลังไปหนึ่งก้าว ดวงตาเบิกกว้างหายใจติดขัด เพราะในดวงตาของเด็กชาย เขาเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในวัยเด็กอย่างชัดเจน หัวใจเขาสั่นสะท้าน ร่างกายเย็นวาบแม้เหงื่อจะชุ่ม เขารู้แล้วว่าไม่มีทางปฏิเสธความจริง ไม่มีทางหนีจากความผูกพันที่สายเลือดได้ผูกไว้ แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากด้านในบ้าน ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน และเงามืดของชายแปลกหน้าก็ปรากฏอยู่ตรงธรณีประตู ชายแปลกหน้าก้าวออกมาจากความมืด ร่างสูงใหญ่ใบหน้าเคร่งขรึม สายตาคมกริบจ้องตรงมาที่เด็กชาย บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความกดดัน เศรษฐีชะงัก หัวใจเต้นทีแรงราวกับจะทะลุออกมา เขารู้จักชายคนนี้ดี นี่คือคนสนิทที่เคยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อหลายปีก่อน เสียงฝีเท้าหนักแน่น ย่ำลงบนพื้นไม้จนดังสะท้อน ทุกก้าวเหมือนการประกาศอำนาจ บรรยากาศที่เงียบงันยิ่งอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวรีบกอดลูกทั้งสองแน่น แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหมือนรู้ดีว่าเงามืดที่ยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมจะพรากทุกสิ่งไปอีกครั้ง เด็กชายมองด้วยสายตาสับสน ริมฝีปากสั่นเครือ เขาไม่รู้ว่าคนตรงหน้าคือมิตรหรือศัตรู แต่หัวใจเล็กๆเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นที่บอกให้ระวัง เศรษฐีสูดลมหายใจลึก พยายามเรียกสติกลับคืน เสียงเขาแตกพร่าเมื่อถามว่า เจ้ากลับมาทำไม ชายแปลกหน้ายกยิ้มเย็น เสียงหัวเราะต่ำกระซิบลอดออกมา ข้ากลับมาเพื่อเอาสิ่งที่เป็นของข้า คำพูดนั้นดังก้อง เหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจทุกคน หญิงสาวหน้าซีดเผือด น้ำตาเอ่อจนพร่าไปทั้งสองตา เศรษฐีกำหมัดแน่น ความโกรธความกลัวและความเสียใจประดังเข้ามาพร้อมกัน เขาก้าวไปยืนข้างหน้าภรรยาและเด็กๆ เหมือนเกราะป้องกันเพียงหนึ่งเดียวที่ยังเหลือ เด็กชายตัวสั่น แต่ยังคงยืดอก ดวงตากลมโตจ้องมองชายแปลกหน้า และเสียงเพลงเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นสั่นไหว แต่เปี่ยมด้วยพลังที่ไม่มีใครคาดคิด ทำนองเพลงแทรกเข้าไปในความเงียบ เหมือนค้อนที่ทุบกำแพงแห่งความมืดลงทีละน้อย ชายแปลกหน้าขมวดคิ้ว สีหน้าหนักแน่นเริ่มสั่นคลอน เสียงเพลงนั้นก่อให้เกิดภาพความทรงจำ ภาพอดีตที่เขาเคยพยายามลืม ใบหน้าของแม่ผู้ร้องเพลงเดียวกัน สายตาที่อ่อนโยนเหมือนแสงดาว เสียงนั้นค่อยๆกัดกินความแข็งกระด้างในหัวใจของเขา จนมือที่กำแน่นเริ่มสั่น เศรษฐีมองภาพตรงหน้า หัวใจสับสนปั่นป่วน ไม่รู้ว่าควรกลัวหรือควรหวัง แต่รู้เพียงว่าโชคชะตากำลังผลักให้ทุกอย่างต้องถูกเปิดเผย หญิงสาวร้องไห้สะอื้น กอดลูกแน่นจนมือซีดขาว เธอกลัวว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งใหม่ และความจริงที่ถูกฝังลึกอาจเลวร้ายเกินกว่าจะรับได้ เสียงลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวว่อนราวกับเต้นรำท่ามกลางความโกลาหลประตูบ้านสั่นไหวจนเกิดเสียงลั่นเอียดอาด ทุกสิ่งเหมือนกำลังถูกบีบให้ประตูออกมา และในจังหวะที่เสียงเพลงยังดังก้อง ชายแปลกหน้าก็เอื้อมมือไปที่อกเสื้อของตนเอง หยิบสิ่งหนึ่งออกมา มันคือจี้ห้อยคอเก่าแก่ที่เปื้อนคราบเลือดและฝุ่นดิน แสงวาบสะท้อนออกจากจี้ ทุกคนหันมามองพร้อมกัน ดวงตาของเศรษฐีเบิกกว้าง ใบหน้าซีดเผือดเหมือนเจอผีจากอดีตที่ไม่อยากพบ หญิงสาวถึงกับทรุดลง เสียงร้องไห้ดังสะท้อนจนหัวใจแทบแตกสลาย เพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้า คือหลักฐานที่ไม่มีทางปฏิเสธได้อีกต่อไป เศรษฐีแทบล้มทั้งยืน สายตาจับจ้องไปที่จี้เก่าในมือชายแปลกหน้า แสงที่สะท้อนออกมาสั่นไหว เหมือนเปลวไฟที่ลุกไหม้ในความมืด เขาจำได้ทันที จี้เส้นนั้นเคยห้อยอยู่บนคอของภรรยา เป็นของขวัญที่เขามอบให้ในคืนแต่งงาน และมันหายไปพร้อมกับเธอเมื่อหลายปีก่อน ความทรงจำถาโถม เสียงหัวเราะอันอ่อนหวานของภรรยา ภาพรอยยิ้มในวันที่ยังอยู่เคียงข้าง และความว่างเปล่าที่เขาต้องทนแบกรับ ทุกสิ่งถูกฉีกเปิดออกอีกครั้ง หญิงสาวน้ำตาไหลพราก มือเธอสั่นเมื่อเห็นจี้เส้นนั้น เพราะมันไม่ใช่เพียงเครื่องประดับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความรักที่เธอไม่เคยลืม เด็กชายตัวแข็งทื่อ แม้ไม่เข้าใจความหมายทั้งหมด แต่หัวใจเล็กๆก็สัมผัสได้ถึงความสั่นสะเทือน เหมือนพื้นดินใต้ฝ่าเท้ากำลังแตกออก ชายแปลกหน้ายิ้มเย็น เสียงหัวเราะต่ำกระแทกบรรยากาศเงียบงัน สิ่งที่ข้าถืออยู่คือหลักฐานแห่งความจริง และความจริงนั้นเจ้าหนีไม่พ้น เศรษฐีสั่นเทิม มือที่กำแน่นเริ่มมีเลือดซึมออกมาจากเล็บที่จิกลงในฝ่ามือ เขาไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า ไม่กล้าสบตาคนที่เคยไว้ใจที่สุด หญิงสาวโอบกอดลูกทั้งสองแน่น เธอรู้แล้วว่าเงามืดในอดีต กลับมาทวงสิ่งที่ถูกพรากไป และครั้งนี้มันพร้อมทำลายทุกอย่าง เสียงลมพัดแรง ผ้าม่านในบ้านสะบัดวูบวาบ ประตูไม้สั่นลั่นจนเหมือนจะพัง บรรยากาศอึมครึมเต็มไปด้วยแรงกดดันที่อธิบายไม่ได้ เด็กชายกัดฟัน เสียงเพลงเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงปลุกใจ มันคือเสียงร้องที่เปี่ยมด้วยความเจ็บปวดและการต่อต้าน เสียงเพลงก้องสะท้อน กรีดลึกลงในหัวใจของชายแปลกหน้า เขาสะดุ้งเล็กน้อย มือที่ถือจี้สั่นไหวอย่างควบคุมไม่อยู่ หญิงสาวมองสบตาเขา แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่คั่งค้าง เหตุใดเจ้าจึงถือมันไว้ เหตุใดเจ้าถึงทำกับครอบครัวเราเช่นนี้ ชายแปลกหน้าสูดลมหายใจยาว ใบหน้าที่แข็งกร้าวเริ่มแปรเปลี่ยน เสียงเขาสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงกดดัน เพราะข้าคือผู้ที่ถูกลืมและถูกหักหลัง คำพูดนั้นดังก้อง เหมือนฟ้าผ่ากลางใจทุกคน เศรษฐีหน้าซีดเผือด เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เพียงการกลับมา แต่มันคือการเปิดโปงความลับที่เขาไม่อยากให้ใครรู้ หญิงสาวกรีดร้องออกมา ร่างเธอสั่นไหวจนแทบล้ม เสียงสะอื้นสะเตือนใจ ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและเจ็บปวด เด็กชายหันมองพ่อที่ไม่เคยรู้จัก และชายแปลกหน้าที่ถือจี้แห่งความลับ หัวใจเขาเต้นแรงจนหายใจไม่ออก เขาไม่รู้ว่าความจริงที่กำลังจะเปิดเผย จะทำลายครอบครัวหรือเชื่อมันกลับคืนกันแน่ ในขณะที่ความเงียบกดทับทุกอย่าง เสียงฟ้าร้องก็ดังสนั่นอีกครั้ง สายฟ้าแลบสว่างวาบกลางท้องฟ้า และในแสงนั้นเงาของชายแปลกหน้าดูใหญ่โต ราวกับปีศาจที่กลับมาทวงวิญญาณที่หายไป เศรษฐียืนนิ่ง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกสาป ดวงตาจับจ้องไปที่เงามืดของชายแปลกหน้า ซึ่งยืนตระหง่านราวกับเงาแห่งกรรมเก่าที่หวนคืน เสียงลมหอบแรงกระแทกหน้าต่างจนกระจกสั่นสะท้าน แสงสายฟ้าที่แวบเข้ามาทำให้เงาในบ้านยาวเหยียด ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนโลกกำลังเตรียมระเบิด อากาศหนาวเย็นแทงลึกเข้ากระดูกแม้เหงื่อยังไหลพราก หญิงสาวยังกอดลูกทั้งสองแน่น ใบหน้าเปียกชุ่มด้วยน้ำตา ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน เธอไม่รู้ว่าจะเชื่อใจใครได้อีกต่อไป เด็กชายกัดริมฝีปากจนเลือดซึม แขนเล็กยังคงโอบน้องไว้ไม่ปล่อย หัวใจเขาเต้นทีแรงจนหูอื้อ แต่เสียงเพลงยังคงดังก้องอยู่ในใจ ชายแปลกหน้ายกจี้ขึ้นสูง สายตาเต็มไปด้วยความแค้นและความปวดร้าว นี่คือสิ่งที่เจ้าทิ้งไว้กับข้า นี่คือหลักฐานว่าข้าไม่เคยหายไปจากชีวิตของพวกเจ้า เสียงเขาแผ่วต่ำแต่กดดันราวกับฟ้าร้อง ทุกคำพูดเหมือนค้อนทุบหัวใจเศรษฐี เศรษฐีสั่นเทิม เขารู้แล้วว่าความลับที่ฝังลึกกำลังถูกขุดขึ้นมา ภาพอดีตผุดขึ้นทีละฉาก คืนที่เขาเลือกเดินจากเพื่อนรัก คืนที่เขาปล่อยให้ใครบางคนถูกทิ้งไว้ในความมืด เพียงเพื่อปกป้องชื่อเสียงและครอบครัวของตนเอง หญิงสาวหันมองเศรษฐี เสียงสะอื้นหลุดออกมาไม่หยุด ท่านบอกข้าว่ามันไม่จริง เสียงเธอแตกพร่าเหมือนคนที่กำลังจมน้ำ เศรษฐีก้าวถอยหลัง สายตาเต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่อาจปฏิเสธได้ทันที เพราะความจริงกำลังกัดกินหัวใจทีละน้อย เด็กหญิงที่อยู่บนหลังพี่ชายเริ่มร้องไห้เสียงดัง เสียงสะท้อนสะเทือนทั้งลาน เด็กชายพยายามกล่อมน้องแต่เสียงก็สั่นเครือ เพราะตัวเขาเองกำลังจะร้องไห้เช่นกัน ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนก้อง แววตาเต็มไปด้วยความกราดเกรี้ยว เจ้าปล่อยให้ข้าเน่าเปื่อยในความมืด เจ้าปล่อยให้ข้าสูญเสียทุกสิ่ง แล้ววันนี้เจ้าจะต้องชดใช้ เสียงคำรามของเขาทำให้ทุกคนตัวสั่น หญิงสาวยกมือขึ้นปิดหูเด็กทั้งสอง น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจเธอแทบแตกสลาย เศรษฐีทรุดลงคุกเข่า มือกุมหน้าอกแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เสียงหอบหายใจถี่สั้นเหงื่อไหลเป็นสาย เงาของชายแปลกหน้าใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ราวกับปีศาจกำลังกลืนกินแสงสุดท้าย เด็กชายหันมองไปที่เศรษฐี เสียงสั่นเครือดังขึ้นจากริมฝีปาก ท่านคือพ่อของข้าจริงหรือไม่ คำถามนั้นดังก้อง ราวกับหอกที่พุ่งปักกลางหัวใจของทุกคน ความเงียบโอบล้อมรอบกาย ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าหายใจ เศรษฐีเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความละอาย ริมฝีปากสั่นไหว แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยคำใด ชายแปลกหน้าก็ชักกริชยาวจากเอว ใบมีมันวาวสะท้อนแสงสายฟ้า ทุกคนในที่นั้นตัวแข็งทื่อ และโลกทั้งใบก็เหมือนหยุดหายใจในทันที ใบมีดกริชสะท้อนแสงฟ้าแลบ ความเย็นของเหล็กแผ่รังสีมรณะไปทั่วลานบ้าน หญิงสาวกรีดร้องเสียงหลง รีบโอบลูกทั้งสองแนบอกแน่น เศรษฐีผงะถอย หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด สายตาไม่ละจากกริชเล่มนั้น ภาพเลือดและความตายแวบขึ้นในห้วงความคิด ชายแปลกหน้าจ้องมองด้วยแววตาแข็งกร้าว มุมปากยกยิ้มเย็นเยือก วันนี้ความจริงจะต้องถูกเปิดเผยด้วยเลือด เสียงเขาก้องดังกระแทกกำแพงบ้าน เด็กชายตัวสั่น แต่ยังยืนกำหมัดแน่น เสียงหัวใจดังก้องในหู เขาไม่รู้ว่าความกลัวหรือความกล้ากำลังครอบงำ เด็กหญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำตาเปียกไหล่ของพี่ชาย เสียงร้องนั้นเจ็บปวดและไร้ที่พึ่ง ทำให้บรรยากาศยิ่งหนักอึ้ง เศรษฐีสูดลมหายใจลึก ก้าวออกมาขวางหน้าภรรยาและลูกๆ ดวงตาแดงก่ำเปล่งประกายเจ็บปวด หากเจ้าต้องการชดใช้เอามาที่ข้าอย่าแตะต้องพวกเขา ชายแปลกหน้าหัวเราะเสียงต่ำ แววตาเต็มไปด้วยการเย้ยหยัน เจ้ากล้าพูดเช่นนี้หลังจากที่ทิ้งข้าไว้ในนรกนั้นหรือ เจ้ายังมีสิทธิ์เลือกอีกหรือไม่ สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง เสียงดังสะท้อนจนพื้นดินสั่นสะเทือน แสงสว่างว่าเผยให้เห็นสีหน้าแต่ละคนชัดเจน เศรษฐีซีดเผือดหญิงสาวร้องไห้สะอึกเด็กชายกัดฟันแน่น ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้ ยกกริชขึ้นสูงเหนือศีรษะ บรรยากาศหยุดนิ่ง เสียงนาฬิกาในบ้านยังคงดังติ๊กตอกตอกย้ำความตึงเครียด หญิงสาวกรีดร้อง พุ่งตัวออกมาขวางหน้าลูกทั้งสอง เสียงสะอื้นของเธอสั่นสะเทือนหัวใจ หากต้องมีเลือดหลั่งข้าจะรับแทนลูก เด็กชายตะโกนเสียงสั่น อย่า นางคือแม่ของข้า เสียงนั้นดังสะท้อนก้องไปทั่วลาน สายตาของทุกคนหันมาที่เขา เศรษฐีหน้าซีดลงไปอีก ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาเอ่อคลอ เพราะคำพูดนั้นคือการยืนยันความจริง ความจริงที่เขาเคยพยายามปิดบังมาทั้งชีวิต ชายแปลกหน้าชะงัก มือที่ยกกริชค้างกลางอากาศสั่นเล็กน้อย แววตาแข็งกร้าวเริ่มสั่นไหว เหมือนมีบางสิ่งกำลังฉีกเกราะแห่งความแค้นออกทีละชั้น เสียงฟ้าร้องก้องสะท้อนอีกครั้ง คราวนี้ตามมาด้วยสายฝนที่โปรยลงมา หยดน้ำเย็นชุ่มร่างของทุกคน เหมือนสวรรค์กำลังร่วมเป็นสักขีพยานในชะตากรรมครั้งนี้ เศรษฐีคุกเข่าลง น้ำตาไหลปะปนกับสายฝน เสียงแตกพร่าดังออกมาจากลำคอ ข้าผิดข้าทำผิดมาตลอดข้าไม่คู่ควรจะเป็นพ่อของใครทั้งนั้น หญิงสาวหันมองเศรษฐี ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน ริมฝีปากสั่นไหว แต่ยังไม่เอ่ยคำใดออกมา ชายแปลกหน้ากำกริดแน่น สายฝนไหลเปื้อนใบหน้า หยดน้ำตาหรือหยดฝนไม่มีใครแยกออก เสียงหัวใจเขาเต้นดังจนแทบทะลุออกมา เด็กชายยืนตรงกลาง กอดน้องแน่น เงยหน้ามองทั้งเศรษฐีและชายแปลกหน้า ดวงตาเปล่งประกายทั้งความหวาดกลัวและความหวัง เสียงเพลงปลุกใจก็ดังขึ้นอีกครั้งจากริมฝีปากเล็กๆ เสียงที่แผ่วสั่นท่ามกลางสายฝน แต่กลับก้องสะท้อนกว่าฟ้าร้อง และกำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของทุกชีวิตที่ยืนอยู่ตรงนั้น เสียงเพลงเล็กๆของเด็กชาย ลอยปนมากับสายฝนที่โปรยปราย ทำนองนั้นไม่ใช่แค่เสียงร้องธรรมดา แต่มันคือการสั่นสะเทือนที่ทะลวงเข้าไปถึงหัวใจของทุกคน หญิงสาวก้มหน้าร้องไห้ น้ำตาไหลปะปนกับหยาดฝน เธอได้ยินทำนองนี้ครั้งสุดท้าย ในวันที่ครอบครัวแตกสลาย เศรษฐีตัวสั่น มือกุมหน้าอกแน่นเหมือนถูกบีบ เสียงร้องเพลงเหมือนประโยคพิพากษา ที่ตอกย้ำความผิดบาปในอดีตของเขา ชายแปลกหน้าถอยหลังหนึ่งก้าว ใบหน้าที่แข็งกระด้างเริ่มสั่นไหว กริดในมือสั่นระริก เหมือนถูกชะล้างด้วยน้ำฝนและเสียงเพลง เสียงเพลงยังคงดังต่อเนื่อง บางท่อนสูงจนฟ้าสะท้อนกลับมา บางท่อนต่ำจนสะกิดวิญญาณ เป็นเสียงที่ทั้งเจ็บปวดทั้งกล้าหาญ เด็กหญิงที่อยู่ในอ้อมแขนพี่ชาย หยุดร้องไห้ลงชั่วครู่ เธอเงยหน้าขึ้นฟังเสียงเพลง ดวงตากลมใสค่อยๆคลายความหวาดกลัว เศรษฐีคุกเข่าลงกับพื้น เขาเงยหน้ามองฟ้าน้ำตาไหลพราก เสียงสั่นพร่าเปล่งออกมาท่ามกลางสายฝน ลูกเอ๋ย เจ้าคือสายเลือดของข้าแท้จริง หญิงสาวสะอื้น หันไปมองเศรษฐีด้วยสายตาที่สับสน หัวใจเธอถูกฉีกออกเป็นเสี่ยง ทั้งโกรธทั้งรักทั้งหวาดหวั่น ชายแปลกหน้ากำจี้แน่นขึ้นอีกครั้ง แต่ดวงตากลับพร่าเลือน เสียงเพลงยังตามหลอกหลอน เหมือนเสียงของใครบางคนจากอดีตที่เขาอยากลืม เขากัดฟันแน่น ตะโกนเสียงดังลั่นท่ามกลางสายฝน เสียงนี้ข้าเคยได้ยินมาก่อน ดวงตาแดงก่ำเบิกกว้างเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เด็กชายหยุดร้องเพลงชั่วครู่ เขามองชายแปลกหน้าด้วยความหวาดกลัว หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ เพราะไม่รู้ว่าคำพูดนั้นหมายถึงอะไร เศรษฐีหันขวับไปมองชายแปลกหน้า ในดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและสงสัย เขาเริ่มเชื่อมโยงบางสิ่งเข้าด้วยกัน และความจริงอันมืดดำกำลังเผยโฉม หญิงสาวยกมือขึ้นปิดปาก ร่างกายสั่นไหวเหมือนจะล้ม เพราะเธอเองก็เข้าใจทันที ว่าเสียงเพลงนี้คือกุญแจไขปริศนาแห่งอดีต สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง เสียงดังจนพื้นสั่นสะเทือน และในแสงสว่างวาบนั้น ทุกใบหน้าเผยชัดเจนเหมือนถูกฉายบนผืนฟ้า ชายแปลกหน้าทรุดลงคุกเข่า กริดหล่นกระทบพื้นดังสนั่น เขาเงยหน้าขึ้นตะโกน เสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ เจ้าคือเลือดเนื้อของข้า เสียงนั้นทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อ หญิงสาวหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือด เศรษฐีเบิกตากว้างหายใจสะดุด เด็กชายยืนนิ่งไม่เข้าใจว่าหมายถึงสิ่งใด บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิท แม้เสียงฝนยังตกแต่กลับฟังไม่ชัด หัวใจของทุกคนเหมือนหยุดเต้น และความจริงที่กำลังจะถูกเปิดโปง อาจโหดร้ายยิ่งกว่าที่ใครคาดคิด เด็กชายยืนนิ่ง ร่างเล็กสั่นสะท้านราวกับถูกสายฟ้าฟาดกลางอก คำพูดของชายแปลกหน้าดังก้องอยู่ในหัว เจ้าคือเลือดเนื้อของข้า หญิงสาวร้องไห้สะอึก มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เธอแทบไม่กล้าหายใจ เพราะความลับที่ซ่อนมานานอาจถูกเปิดเผยจนหมดสิ้น เศรษฐีหอบหายใจถี่ ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความตกใจ หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกอกออกมา เขาไม่เคยคิดว่าความจริงจะย้อนกลับมาเล่นงานเช่นนี้ ชายแปลกหน้าชี้นิ้วไปที่เด็กชาย เสียงสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เลือดในกายของเจ้าไม่ใช่ของมันเพียงผู้เดียว เจ้าเป็นลูกของข้า สายฟ้าแลบอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องกึกก้องราวกับสวรรค์ต้องการยืนยันคำพูด เด็กหญิงร้องไห้ลั่น เกาะแน่นที่บ่าของพี่ชายด้วยความหวาดกลัว เด็กชายก้าวถอยหลัง ใบหน้าเปียกชุ่มด้วยน้ำฝนและน้ำตา สายตาสับสนเต็มไปด้วยคำถาม เขาไม่รู้ว่าควรเชื่อใคร เศรษฐีสั่นศีรษะอย่างแรง เสียงแตกพร่าแทบขาดใจ ไม่ เจ้ากำลังโกหกข้าไม่เชื่อ มือเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูด หญิงสาวตัวสั่น เสียงสะอื้นดังขึ้นเรื่อยๆ เธอหลบสายตาของเศรษฐี เพราะความจริงที่เธอเก็บงำไว้กำลังหลุดรอดออกมา ชายแปลกหน้าหัวเราะทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความขมขื่น เจ้าลืมแล้วหรือคืนที่ฝนตกหนักเมื่อหลายปีก่อน เจ้าปล่อยข้าไว้กับความมืดและพรากสิ่งที่ควรเป็นของข้าไป เศรษฐีทรุดลงกับพื้น มือกุมหัวแน่นเหมือนจะฉีกความทรงจำออก เสียงสะท้อนในอดีตผุดขึ้นทีละฉาก คืนที่เขาหักหลังเพื่อนรักเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตนเอง หญิงสาวก้าวถอยหลัง น้ำตาไหลไม่หยุด ริมฝีปากสั่นไหวแต่ไม่เอ่ยคำ เธอกำลังถูกบีบให้สารภาพด้วยสายตาของทั้งสองชาย เด็กชายตะโกนเสียงดัง ข้าไม่เข้าใจ ใครคือพ่อของข้ากันแน่ เสียงสั่นสะท้อนจนทุกคนสะดุ้ง ความไร้เดียงสาของเขากลายเป็นคมมีดกรีดหัวใจทุกฝ่าย บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงฝนกระทบหลังคาดังกราวราวกับกลองศึก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยแรงกดดัน ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมา ชายแปลกหน้ากำหมัดแน่น เขาชี้ไปที่หญิงสาวที่ยังร้องไห้ บอกมันเสียที บอกเด็กชายคนนี้ว่าความจริงคืออะไร หญิงสาวตัวสั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ริมฝีปากเปิดและปิดแต่ยังไร้เสียง เศรษฐีเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและโกรธเกรี้ยว อย่าเอื้อนเอ่ย อย่าได้พูด เสียงเขาดังก้องแข่งกับสายฝนที่โหมกระหน่ำ เด็กชายมองไปที่แม่ เสียงสั่นพร่าออกมาจากริมฝีปากเล็ก ข้าอยากรู้ความจริง ความเงียบโรยตัวลงทันที แม้แต่เสียงฝนยังเบาลงราวกับสวรรค์กำลังเฝ้าฟัง หญิงสาวหลับตาแน่นน้ำตาไหลพราก แล้วริมฝีปากเธอก็เริ่มสั่นไหว หญิงสาวยืนตัวสั่นกลางสายฝน แววตาหม่นเศร้ามองเด็กชายที่เธอรักสุดหัวใจ ริมฝีปากเผยออกช้าๆ เสียงสะอื้นปนกับคำสารภาพ ลูกเอ๋ย เจ้าคือสายเลือดของพ่อผู้นี้ เธอเอื้อมมือไปกอดเด็กชายแน่น เสียงร้องไห้สะท้อนก้องในลานกว้าง เศรษฐีชะงัก ดวงตาเบิกกว้างร่างกายอ่อนแรงจนแทบล้ม เขารู้ทันทีว่าความจริงไม่อาจปฏิเสธได้อีก ชายแปลกหน้ายืนนิ่ง น้ำตาไหลอาบแก้มแต่สายตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิ เขาก้าวเข้ามาวางมือบนศีรษะลูก ไม่ว่าวันนี้จะจบอย่างไรข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้าอีก เด็กชายกอดน้องแน่น สายตาเปื้อนน้ำตาสบตาทั้งสองชาย หัวใจเล็กเต็มไปด้วยความสับสนแต่ก็ได้ยินความอบอุ่นในเสียงที่สัญญา เศรษฐีก้าวเข้ามา แม้หัวใจจะแตกสลายแต่เขาก็ยื่นมือออกไป เสียงสั่นเครือเปล่งออกมา หากเจ้าคือเลือดเนื้อของเขาก็ยังคงเป็นบุตรในหัวใจข้า สายฝนเริ่มซา ท้องฟ้าเปิดกว้างแสงแดดอ่อนๆส่องลงมา เหมือนสวรรค์ต้องการชะล้างบาดแผลของทุกดวงใจ หญิงสาวปล่อยโฮ เธอหันไปหาทั้งสองชาย พอเถิดความหลังได้ทำร้ายเรามามากพอแล้ว ต่อไปนี้ข้าขอเพียงให้ลูกได้เติบโตท่ามกลางความรัก ความเงียบอบอุ่นปกคลุมลานกว้าง เสียงนกเริ่มขับร้องแทนเสียงฟ้าร้องที่หายไป เด็กชายหันมองทุกคนรอบตัว ในหัวใจเล็กๆนั้นเริ่มเห็นแสงแห่งครอบครัวที่แท้จริง เรื่องราวที่เต็มไปด้วยบาดแผลและความลับ ค่อยๆคลี่คลายลงด้วยหยดน้ำตาและการให้อภัย แม้เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่พวกเขาจะก้าวเดินไปด้วยกันในฐานะครอบครัวที่ได้พบกันอีกครั้ง